ก็งาน คุณยายเพียเกี่ยวข้องกับหอมหวน เคยเป็น เจ้าหน้าที่ทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงฆ์แล้วก็ได้สามีคือคุณธนูสีทอง หอมหวนอยากทำบุญแบบง่ายๆเหมือนพี่เหมือนน้องบ้านเราธรรมดาไม่อยากบอกอะไรใครว่างั้น แต่มันเรื่องบุญหลวงพ่อเทศเมื่อวานแล้วว่าคำว่าปะไคหะบูชามันต้องบอกแจ้งข่าวเห็นในเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะที่มหาวิทยาลัยสงฆ์เมื่อวานก็มาเกือบ20กว่าคน อันนี้ตกหล่นรุ่นนี้มาตามอีก เพราะฉะนั้นนี่คือความมีน้ำใจของคนไทย แต่ว่าพิธีที่พวกเราเห็นที่บ้านปรีงเขาทำอย่างนี้ถ้าเป็นงานราชการมีนายอำเภอมีอะไรมาต้องไปทำที่เมรุ แต่ถ้างานธรรมดาทั่วไปก็อย่างนี้หลวงพ่อพาทำอย่างนี้จะทำเป็นอย่างอื่นก็ ทำไมเราทอยถ่าเดียว ก็จะต้องทำอย่างที่เคยทำมา ทำอย่างนี้ให้รู้ไว้เข้าใจ แล้วก็ องค์ที่พูดนี่เมื่อคืนก็มาเทศให้แล้ว วันนี้ก็มาเพราะทราบว่าหลวงพ่ออำเภอไม่ อยู่โรงพยาบาลก็เลยว่าโอ้ต้องมานั่งเป็นเกียรติเป็นประธานให้หอมหวนสักหน่อย ก็ได้แค่นี้แล้วก็จะรีบไปบ้านอาเจียงต่อทางโน้นก็ปริมนต์เดี๋ยวจะให้พี่เวทนำศพ เอาไปกับหลวงพี่พยุง อ้าวตั้งใจกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมอุสเปปุเรนตุสังกปา จันโทนิโชติระโสยะถา วิวัญจันตุสาภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังปังโสยาติธัมโมยาตาสิโตติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา นุภาเวนัสทธาโสเทวตาสัพพมานุภาเวนัสทธาโส
ออง
ช่วงนี้กำลังจะทำการขอขมาศพแล้วก็จะนำสรีระของคุณป้านะครับไปสู่ ฌาปนสถานที่ป่าช้าบ้านปรีงนั่นเอง ตอนนี้ก็กำลังประกอบพิธีขอขมา
พระเจ้ากงเพลเตบัตนารนาในนมมุบัตอาจารย์เตาขังมุเลยนมเพลานะบัต แต่ก็ชนะยืนตะบงกงเพลเตบัต
อ้าวเลยแล้วมีน้ำบาด อ้าวคนเจ้าเนอะคนเอาเด้อ
น่าสะโพกพังเด้อ
มาโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา อิมัสสมิง พระภูมิสถานี แม่เพียร สมสวยบรรดา ของข้าพเจ้า เป็นทายาท ปลายชีวิต จำใจจำจาก อนิจกรรม กาละจากโลกนี้ไป กรรมใด แม่เพียรสมสวย เคยล่วงเกิน คุณพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์ของเจ้า เครือญาติ ทายาททั้งหลาย ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ลับหลังก็ดี ต่อหน้าก็ดี ส่วนข้าพเจ้า บุตรธิดา ทายาท เครือญาติ ญาติมิตร ผู้อยู่เบื้องหลัง ที่เคยล่วงเกิน ซึ่งกันและกัน จะเจตนาหรือไม่เจตนา หนักเบาก็ดี ในวันนี้ วาระสุดท้าย ขอสมากรรม อโหสิกรรม ซึ่งกันและกัน วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมใด เคยล่วงเกิน ซึ่งกันและกัน สลังหรือพลั้งพลาด ประมาทหรือพลาดพลั้ง ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี จะเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี ลับหลังก็ดี ต่อหน้าก็ดี กลั่นแกล้งก็ดี หนักเบาก็ดี ในวันนี้ ขออโหสิกรรม ซึ่งกันและกัน ด้วยกายกรรมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง สัพพะปาปัง นามอโหสิกรรมใด เคยล่วงเกิน ซึ่งกันและกัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จะได้จองเวร ซึ่งกันและกันเลย ข้าพเจ้า บุตรธิดาทายาท เครือญาติทั้งหลาย ผู้อยู่เบื้องหลัง ขอตั้งกระแสจิต อธิษฐาน ทรงจิตตะดวงวิญญาณ ถึงแม้ว่าดวงวิญญาณ คุณแม่เพียรสมสวมก็สมสวย จะสถิตอยู่ณภพภูมิใด ไกลก็ตาม ใกล้ก็ตาม อยู่ณที่นี้ก็ตาม ขอรับรู้ว่า บุตรธิดา ทายาท เครือญาติทั้งหลาย ได้ทำบุญ อุทิศส่วนบุญกุศล ทักษิณา นุปทาน เมื่อดวงวิญญาณ คุณแม่สมสวย รับรู้แล้ว โปรดมารับเอา เพื่อประโยชน์ และความสุข เป็นพระปัจจัย นำไปสู่ มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ พิมานสมบัติ ในสัมปรายภพ โลกเบื้องหน้าโน้นเถิด นิพพานะ ปัจจโยโหตุ อ้าวแม่โอบองปูด้วยวางเต้าเด้อแม่เด้อกนเจ้าอวยพรส่งไปดีมีความสุขไปสู่ภพภูมิที่เจอเด้อแม่เด้อ อากรสะสมโมไปเดิมก็โอ้ยเนี่ยเราแม่พุทธสัตว์เปรตนรก ยาจกธรรมเอาช่วยกระบอนคือ กระบอนสถานบรมประสบเกียรติบอกเติมมาเอาบ้าดอกไม้เต้า
ดูสโป้สโป้
อ่ะออก อ่ะดะโม
รถนาเด้อน้อยลูกครูน้ำเพลาก็ เดี๋ยวเดิน ไปตุกหลง หลัง
อันนี้ดิ อันนี้กีตา กีตาเต้กีตาอันนี้จบพ่วงอันนี้
ตอนนี้กำลังที่จะ เตรียมนำสรีระนะครับของคุณป้า ไป
ว่า
สู่
เบาเพลียงเด้อเบาเบาเบาเด้อรา
เมรุหรือฌาปนสถานที่ไปใช้นั่นเองนะครับ
เบาเบาเพลียงเด้อ
นี่ กันสีทองโดยกัน
รับโยเด้อครับ
กันเดินกัน
ก็
อนาตมุนตัว แบบนา
បានមានឡើងរត់ទៅចាំទៅតាំងขบวนในบัตรโนมันมุโจรถกำลังรถจอดตรงโกยกันมาเราเตะบัตร
เรียกขนของ ไป นี่กำลังนำ นะครับลง ตู้ลงเย็นนะครับ เดี๋ยวก็ไป เตรียมจัดขบวนจัดความพร้อมที่ใกล้ๆเมรุท่านผู้ชมตอนนี้พระสงฆ์ก็กำลังจะ นำไป ฮะ แม่น ไปกับใคร ตอนนี้กำลังไปแล้ว มาถึงแล้ว
ตรงวัดนะวัดดีกับวัด
จะได้บอกท่านอยู่ว่า นี่นาอ้อยเก็บ อันนี้เป็นวิดีโอหรือ ไหนอันไหนคน
พิธี
เอายาย อ๋อได้ยาย กาหน้ามันเล็กมันเอา โอ้ยมันมุดมากเลย
ทางเข้าเมรุนะครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยังทัตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสภาพปปานังกัมมัง
96มัน นี่ทะเลเจง96 96
นี่สักสนาม นี่ดอน เน้นใส่ก่อน
เน้นใส่ก่อนเน้นใส่ ไอ้นี่ ผ่านเลย ผ่านเลย
เอาเลยสารตัวก็ ได้เชื่อ
เอาเลย ผมไม่ได้จบเธอบนต่อตีตัวนั้น
มือเกี่ยวเขาใส่เฮ็ดเวียกใส่ยัง มือยังบ่บาด
ข้าวเหนียวก็ได้นี่
ข้าวเจ้า ตาหรือเอาเลยยังมัน
ข้าวเจียวก็มีข้าวก็มีข้าวเหนียวก็มีข้าวเจ้าก็มีพอเบาไปสั่นแล้ว
ตากระทรงใหญ่มาก ผมว่าดับตาตามลงนะ
ใส่เฮ็ดเวียกครับถุงมือ ข้าวทุ่งกุลาร้องไห้เด้อ ถุงมือใส่เฮ็ดเวียก
กูต้องโยเอาเขียวต้องโยสีเขียว นั่งคาเสนอ ไป
ใส่เฮ็ดเวียก
โอ้ยจะลง
โอ้ยราชการแล้วนี่ โอ้ยจะพักผ่อนเลยยังไงรึ่งเยอะ
ครับครับครับธรรมดาเลยปากเลี้ยน
นั่นแหละ มารอย อย่าเพิ่งเดี๋ยว เวทเดี๋ยว เวทนี่ก่อนยืนนี่ก่อนมานี่
เด็กๆรับด้วยเด็กๆ
<laughs> นี่ฉันได้ทั้งสองอัน นี่ได้
พยายามจะฆ่ามึงว่ะ
ฆ่าเหรอฆ่ากันเมื่อไหร่
มันกูเอามาให้ดูอยู่
ได้เหมือนกันนะ นี่
เก่งเนาะ
เอ้ยจับบาน